จบไปนะครับ Weak Hero Class 1 ตอนที่ 4 นะครับ คุยรีวิวสั้นๆ ตามสไตล์ นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้คุยยาวเพราะไม่มีเพื่อนดูเท่าไหร่นะหลายๆคนไปซีซั่น2กันหมดแล้ว ผมก็ค่อยๆตามไปนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นครึ่งแรกปะ ของซีซั่น1ถ้า ใช่ไหม น่าจะมี8ตอนใช่ไหมซีซั่น1เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ จริงด้วยมี8ตอนนะฮะดังนั้นก็ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ซีซั่นแรกนะ ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการจบเรื่องราวใน part แรกเลยนะ ผมว่ามันเหมือนแบบไคลแม็กซ์ที่ปูมา1 2 3เลยในตอนนี้ ศัตรูแต่ละตัวเนี่ยมันมีการไต่ระดับไต่คลาสใช่ไหม จองบินมาแล้วซอกแดมาแล้วกิวซูเนี่ยกิวซูนี่เป็นแบบอารมณ์เหมือนบอสใหญ่ในเครือนี้ พระเอกก็เหมือน ได้เจอปัญหา มีเพื่อนใหม่ ได้เคลียร์ได้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอจบได้เพื่อนใหม่ ได้พรรคพวกอะไรอย่างงี้นะแนวนักเลงก็ชัดเลยว่ะ แต่สนุกดีนะ ผมว่ามันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยนะดูจากเรื่องราวอย่างในตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็ อย่างบอมซ็อกอย่างเงี้ย พ่อแม่งเป็นสส เชี่ยโคตรใหญ่ จับไอ้กิวซูไปตอนแรกจะให้บอมซ็อกซ้อมบอมซ็อกไม่ยอมซ้อมกลับบ้านอยู่ดีแม่งพ่อเอาไม้กอล์ฟมาหวดตูดแสดงว่าไอ้นี่แม่งโหดกับลูกมากเลย <coughs> น่าสงสารนะเป็นเด็กที่มีปมนะฮะแต่ละคนนี่มีปมหมดเลยนะตัวละครหลักในเรื่องนี้ ดูทรงแล้วน่าสงสารทุกคนเลยว่ะ แต่ตอนนี้น่าจะไปเจาะ ยังไม่ได้เจาะสักคนนะเอาแค่แบบเห็นเผินๆเนี่ย ยังเห็นแค่เผินๆอย่าง พระเอกชีอึนเนี่ยก็เป็นเด็ก เนิร์ดเก็บกดอ่ะพ่อแม่งไม่ค่อยสนใจอ่ะเด็กเรียนอ่ะแล้วก็ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร แต่มันจะต้องมีต้นเหตุ ต้องไปเจาะเรื่องครอบครัวแน่เลยครับ อย่างซูโฮเนี่ยก็ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ยยังไม่ได้ไปเจาะชีวิตเลยว่าอยู่กับใครอะไรยังไงลำบากขนาดไหน เผินๆอย่างไอ้บอมซ็อกนี่เริ่มไปเปรยมาแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นเด็กเก็บกดที่อยู่กับพ่อที่แบบเป็นสสเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าอะไรยังไงนะเนี่ยเหมือนมีพูดด้วยว่าเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้ก็สนุกดีนะ ตอนแรกคิดว่าจะลงง่ายๆนะครับปรากฏว่าไอ้กิวซูแม่งนึกว่าจะแบบเป็น บอสที่แบบมีแค่แบบลูกน้องเยอะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความเก่งในเรื่องวิชาการต่อสู้มันเก่งเฉยเลยว่ะเฮียกิวซูเนี่ยไม่กระจอกว่ะเป็นบอสใหญ่ที่สนุกดีต่อสู้สนุก มันจะมีฉากหนึ่งที่ชีอึนกับ ซูโฮเข้าไปรุมแม่งยังเอาไม่อยู่เลย2 รุม 1ยังเอาไม่อยู่เลยอะอะไรวะ โอ้ ไม่ธรรมดาว่ะกิวซูตอนหลังโดนจับซะแล้ว น่าจะปิด arc นะ นอกจากนั้นยังได้ซอกแดมาเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ได้ ตัวละครหญิง น่ารักธรรมชาติดีนะคนนี้นะครับลียอนนะ ใช่ไหมวะชื่อลียอนเปล่าวะ ยงอีหรืออะไรยงอะไรวะชื่ออะไรวะไอ้นี่ชื่ออะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะ ดูเหมือนจะน่ารักดี มาเป็นพวก ตอนนี้ให้คะแนนสัก 7.5 แล้วกันเต็ม 10 นะครับ ก็ยังมีอะไรที่แบบยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงเท่าไหร่ <coughs> สนุกพอประมาณ ก็ชอบอยู่ดูได้ สวัสดีคุณภูนซับด้วยนะครับ EP นี้ยกให้ใครเป็น MVP เหรอ EP นี้ยกให้ใครเป็น MVP เหรอครับสำหรับผมส่วนตัวนะอันนี้อาจจะตอนที่ดูอาจจะแหวกกับคนอื่นแม่งผมชอบซอกแดวะ <laughs> ผมชอบไอ้ซอกแดวะแม่งมัน act ดีอะ ไอ้เหี้ยตัวละครนี้แม่ง act ทั้งตอนเลยเป็นตัวละครที่นึกถึงแบบพวกตัวละครในหนังจีนกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยไว้ผมยาวๆ แล้วแบบทุกซีนเลยมึงจะ act ไปไหนวะเนี่ยมึงจะแบบ มึงจะติดหล่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกการกระทำเลยนะขนาดต่อสู้มึงยังหล่อเลยทั้งที่มึงแม่งสู้กิวซูไม่ได้แม่งยังหล่อทำเหมือนแบบตัวเองเหนือกว่าไอ้ที่แท้จริงมึงแพ้กิวซู <laughs> ติดหล่อทุกฉากให้ผมขำมากเลยนะ ซอกเดย์ <laughs> เฮียขำวีอ่ะแบบชอบแบบขำๆนะ ชอบแบบมันขำมันแอคหน้าแบบหล่อดิ สวัสดีคุณ My name is มุยนะครับชอบเหมือนกันครับพี่ชอบซอกแดเหมือนกันเหรอไอ้เฮียแม่งซอกแด เฮียมันแอคดีแอคหล่อ ก็ซีรีส์เรื่องนี้ดูมา4ตอนเนี่ยเป็นซีรีส์แนวแบบจริงๆไม่ได้เวอร์นะมันก็อิงความจริงนะผมว่ามันดีตรงนี้ว่ะ Weak Hero มันแล้วน่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้แบบเป็นการ์ตูนต่อสู้ที่แม่งมาโมโมมาต่อยตีกันแบบรู้สึกเวอร์ๆมันอิงความจริงนะพระเอก แก๊งพระเอกก็ไม่มีใครเก่งเวอร์เลยนะอย่างไอ้ซูโฮเนี่ย ดูเหมือนจะเก่งที่สุดในแก๊งก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรมากมายนะครับ ดูยังแบบเป็นรองกิวซูซะด้วยซ้ำถ้าไม่ลุมแม่งสู้กิวซูไม่ได้ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะเนี่ยมีคนเข้ามาทักหลายคนเลยนะครับ อันนี้เพิ่งดูกันหรือว่าดูกันไปนานแล้ว หรือว่าดูซีซั่น2อยู่นะฮะคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆตามไปนะขออภัยด้วยผมจะรีบเร่งไปให้ถึงซีซั่น2จะได้คุยกันด้วยนะครับโหไปกว่าจะไปถึงซีซั่น2ตอนนั้นนี่ทุกคนดูจบจนเบื่อนานไปแล้วนะ <laughs> ผมอาจจะค่อยๆดูนะครับ ก็หาอะไรดูก่อนนอนสักตอน2ตอนอะไรเงี้ยวันนี้ได้ตอนเดียวพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่ตอนนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันผมขอฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้ามาได้ครับ เวลาผมนัดดูซีรีส์ผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์นะครับว่าดูเวลาไหนเผื่อมีโอกาสได้มาดูพร้อมกัน ได้มาคุยสนุกๆหาเพื่อนคุยครับ หาเพื่อนดูเวลาว่างๆนั่งดูคนเดียวมันเหงาๆมีคนมาคุยด้วยก็สนุกดีนะ ผมกำลังหาชื่อตัวละครผู้หญิงอยู่อ่ะ มันแทบไม่พูดถึงชื่อเลยนะ ตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย ชื่ออียอนว่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ยองอีอ๋อถูกแล้วยองอีเออยองอี เจ็ดเคน่ารักดีนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เหลือเชื่อว่ะตัวจริงอายุ29เหรอ เฮ้ย สั่นประสาทเลยว่ะนักแสดงซีรีส์เรื่องนี้แม่งอายุเยอะกันทุกคนเลยว่ะ เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย ชีอึนตัวจริงอายุ24นะครับซูโฮอายุ22อันเนี้ยพอแบบพอได้อยู่นะ ไอ้บอมซ็อกเนี่ยอายุ32ไอ้เหี้ยมาแสดงเป็นเด็กม.ปลาย แล้วก็อียอนผู้หญิงอายุ29นะครับ อันนี้แม่งข้อมูลเก่าด้วยซ้ำนะ อันนี้ข้อมูลกี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่2024อ่ะ ต้องบวกไปอีกปีนึงอ่ะ เฮ้ย ไอ้บอมซ็อก33เหรอวะ หน้าอย่างเด็ก ส่วนน้องอียอนผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้30แล้วนั่นน่ะ โหหน้ายังเด็กกันเลยนะมาเล่น casting ม.ปลาย คุณมุยบอกว่า Wind Breaker ซีซั่น2พี่จะดูไหมซีซั่นแรกผมยังไม่ได้ดูเลยครับสนุกไหมแสดงว่าชอบแนวนักเลงแน่เลย ดูแนวนี้ รอโตเกียวกูแล้วเอ้ยไม่ใช่ รอโตเกียวรีเวนเจอร์แล้วกันนะ ผมตามเรื่องเดียวเลยแนวนักเลง โอเคยังไงก็ฝันดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะทุกคน ราตรีสวัสดิ์มีใครคอมเมนต์อะไรอีกไหมเนี่ยรอก่อน โอเคครับไปก่อนเด้อฝันดีครับสวัสดีครับ